ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรา
อ่า
เรื่องลูกเสือ
ครับ
ที่แปลงร่างกลายเป็นลูกผสมระหว่างสิงโตและเสือ
ค่ะ
เรามาดูความคืบหน้ากันนะครับ จากกรณีที่มีลูกเสือโคร่งผมยังยืนยันคำนี้นะเพราะเถอต่อให้ไม่มีความรู้ใดๆแต่ดูทรงแล้วมันเสือชัดๆเนี่ย
อืม
โผล่กลางชุมชนแล้ว ประชาชนแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาช่วยจับซึ่งเราเห็นภาพข่าวนะครับตอนแรกก็เห็นเดินแบบน่ารักอ่ะ
อ่า
สักพักกัดเลยนะพอหงุดหงิดกัดเบาๆก็กลายเป็นกัดแรงๆจนทำให้กู้ภัยกับตำรวจทั้งนักข่าวด้วยก็ได้รับบาดเจ็บกันไปตามๆกันสุดท้ายเขาก็จับขึ้นรถกู้ภัยให้ตำรวจบันทึกตรวจยึดแล้วก็นำส่งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2ศรีราชาผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 นะครับต่อเนื่องกันไปนะครับไปติดตามเรื่องราว เพราะมีเจ้าหน้าที่ไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าที่นั่น ทางด้านของร้อยตำรวจเอกสุริยาภูมิวัฒน์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะกงก็ได้ให้ตำรวจสายตรวจลงพื้นที่ ไปดูว่าบ้านไหนเป็นคนเลี้ยงอันนี้คือทางด้านของสารวัตรสืบสวนก่อน
ค่ะ
แต่ตอนที่รายงานข่าวเนี่ย เราบอกว่ามีคนมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของ โดยนำหลักฐานมาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่เสือ
อืม
แต่เป็นลูกผสมที่เรียกว่าไลเกอร์ระหว่างสิงโตกับเสือโคร่ง ดังนั้นกฎหมายที่มีอยู่ไม่สามารถเอาผิดได้ คุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เลยบอกว่าสั่งการให้ชุดเดี่ยวเหยี่ยวดงลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าตกลงมันเป็นลูกผสมจริงไหม
ค่ะ
ทางด้านของคุณพิทักษ์อินทรสอนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมผู้สื่อข่าว ก็ได้เข้าร่วมตรวจคำกล่าวอ้างของผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของ
อืม
ซึ่งเป็นฟาร์มสิงโตแห่งหนึ่งอยู่ที่บางคล้าฉะเชิงเทรา ปรากฏว่าทางด้านเจ้าของฟาร์มเขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเขาเนี่ยอยู่เชียงใหม่เดินทางกลับมาไม่ทัน
อ่า
ส่วนตัวที่เป็นข่าวเขาบอกว่าเป็นลูกสิงโต นี่ถ้าพิมพ์มาไม่ผิดนะ สิงโตตัวที่เป็นข่าวถูกเอาไปเช่าถ่ายหนัง และเอาไปทำสี
อ่าฮะ
คุณแปลว่าอะไร
คือไปพ่นคือไป
ไปขีดสีเป็นเสือโคร่ง
อ๋อใช่
เอาไปทำสีที่บางปะกงเพราะที่ฟาร์มพื้นที่ไม่พอหลังทำสีน้องปีนกำแพงออกมาทีมงานก็ออกตามหากันไม่คิดว่าจะออกไปนอกรั้วเพราะตามสัญชาตญาณจะเข้าพื้นที่ในเวลา
ค่ะ
6 นาฬิกาออกพื้นที่เวลา 18 นาฬิกาพอทีมงานเจอตัวก็เอาบัตรประชาชนของนายโยธินกับสคริปต์หนังไปยืนยันกับตำรวจและขอรับตัวกลับมาที่ฟาร์มและถ่ายหนังต่อหลังถ่ายเสร็จก็จับสิงโตอาบน้ำแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีคิวจะทำเป็นลายเสืออีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเขาบอกเขาอ่ะมีให้เช่าสิงโตเนี่ยทั้งสถานที่และตัวสิงโต3ไซส์มีเล็กกลางใหญ่ให้ใช้ถ่ายหนังเป็นเวลา3เดือนเริ่มตั้งแต่15พฤษภาคมที่ผ่านมาสิงโตตัวเล็กมีคิวถ่าย8วันกับเอาไปเพ้นลายเสืออีก2วันเป็น10วันส่วนสิงโตตัวใหญ่ถูกเอาไปถ่ายที่ซาฟารีหัวหินและกองถ่ายอีกกองอยู่ที่ปทุมธานีทีมงานฮอลลีวูดมาเช่าถ่ายทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติมีวีซ่าทำงาน15วันต้องรีบถ่ายให้จบภายใน10วัน ถ้าถ่ายมากกว่านี้ เกินจ่ายเงินเพิ่ม
อืม
แต่คุณพิทักษ์อินทรสรที่ผมอ้างถึงผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2ศรีราชาบอกว่าจากการเข้าตรวจที่ฟาร์มเจอจริงๆเจอไลเกอร์
ค่ะ
แต่
แต่
เป็นคนละตัวกับที่ตำรวจยึดเพราะรูปร่างขนาดแตกต่างกันมากอันนี้ข้อที่1 และข้อที่2ยืนยันว่าไอ้ตัวที่เราเห็นเป็นลูกเสือโคร่งครับ
อ่า มันมีภาพด้วยใช่ไหมที่เมื่อสักครู่ที่เราเห็นเมื่อกี้คืออันนี้ตัวที่เป็น
นี่ ตัวที่เป็นข่าว
ตัวที่หลุด
ข่าวแต่ว่าตัวที่เขาไปถึงที่ฟาร์มเนี่ย
คนละตัว
แล้วพอวัดไซส์แล้วมันก็ไม่เหมือนไง
แต่อันนี้มันไม่น่าจะทำสีได้เนียนขนาดนี้ไหม
อันนี้ไม่อันนี้เนี่ยคือ
อันนี้ไม่ใช่อ่ะผม
ดูหุ่นดูร่างเนี่ยแล้วดูหางอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วหูอ่ะพี่ถาถอยหลังนิดเดียวน้องหมอนุ่นถอยหลังนิดนึง
ใช่
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมดูหลังหูครับ
อืม
หูเสือโคร่งจะมีจุดขาวแบบนี้เหมือนลูกตาสัตว์อ่ะอย่างนี้เลย
ครับ
นี่มันทำสีเก่งมากนะถ้าทำ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ไปเจอที่ฟาร์มอ่ะหูด้านหลังไม่มีจุดสีขาวนะ
แล้วทรงมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ตาก็ไม่ใช่เลยอ่ะ
หน้าก็ไม่ใช่
ตั้งข้อสังเกตกันไป
อ่ะจากเสือ
ค่ะ
ผมพาไปดูนี่ดีกว่าตัวเงินตัวทอง
โอ้โห หันไปที่อื่นสิ
ไม่ใช่
หันไปที่จอ
ตัวเงินตัวทอง อันนี้เนี่ยนะเป็นสัตว์สงวนของแท้
ค่ะ
นะไม่ต้องมาเถียงกันว่า
อยู่ภายใต้กฎหมายหรือเปล่าใช่ไหม
นะฮะคุณผู้ชมครับนักข่าวเนี่ยเขาไปที่ร้านขายลูกชิ้นร้านหนึ่งที่อยู่ศูนย์หน้าราชการอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่เองนะฮะไปที่ร้านป้าแดงถามว่าทำไมต้องไปที่ร้านป้าแดงนะคุณผู้ชมเห็นตรงหัวรถยนต์ไหมนั่นนะนั่นนะนั่นนะนะคือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความพิเศษครับ ความพิเศษก็คือมันจะมีเจ้าตัวเงินตัวทองตัวเนี้ยนะฮะ มาคอยอาหารป้าแดงทุกวัน
อืม
นะ คือป้าแดงก็เล่าเนี่ยให้ฟังว่าตอนนักข่าวไปเนี่ยก็เอาปลาทูสดเนี่ยให้ตัวเงินตัวทองดังกล่าวก็ไม่มีท่าทีว่าตื่นกลัวคนนะหลังจากที่ป้าแดงยืดส่งปลาทูให้เนี่ยแต่ปลาทูมันใหญ่ไอ้นี่มันก็คาบไปกินข้างกำแพง ก็คาบไปอย่างทุลักทุเลก็บอกว่า บางคนมองว่ามันเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดอะแต่บอกไม่ป้าแดงบอกเนี่ยมันมาทุกวันป้าแดงเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆอะ ป้าแดงบอกว่าให้อาหารเนี่ยเป็นปลาทูบ้างไข่บ้างให้อะไรก็กินหมดแหละ กินอยู่หลังร้านนี่แหละแต่ถ้าคนเดินมาเนี่ยก็จะลากไปกินที่อื่น แล้วบอกเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ก่อนนักข่าวจะไป เอานกเขาไปกินแล้วตัวหนึ่ง
นะ
อ๋อ
นะจับนกเขาไปกินแล้วตัวหนึ่ง ป้าแดงบอกว่าให้อาหารแบบนี้มาตั้งแต่ตัวมันยังเล็กๆพอมันโตมาเนี่ยนะมันก็จะไปแล้วเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วด้วย หลายรุ่นแล้ว นะให้มันกินทุกวันป้าบอกว่าวันไหนเนี่ยถ้าป้าหลับเนี่ยถึงเวลาที่มันจะต้องกินอาหารเนี่ยมันจะมาแทะนิ้ว เหมือนมาปลุกบอกว่า
เหมือนลูกสุนัขเลยอะ
เหมือนมาปลุกว่าหิวแล้วนะ
ค่ะ
ขออาหารหน่อย นี่
โอ๊ย
เออ
นี่
เอา
ค่ะ
ก็ นี่แหละคนไทยใจบุญ
ใช่
แสนรู้ด้วยนะมา3 เวลาเลยอะ
แต่ผมจะบอกว่าไซส์เนี่ย เริ่มจะอุดมด้วยเชื้อโรคแล้วนะ <laughs> จริง คือมันอยู่กับซากสัตว์ไงไอ้ตัว
ใช่
อืมๆ
ของป้าแดงอาจจะสะอาดเพราะป้าแกเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับถ้ามีลูกมีหลานดูอยู่อย่าไปจับนะครับ
อืม
อย่าไปเล่นกับมัน
มันอยู่กับซากสัตว์เน่าซากสัตว์ตายเล็บท้องหนังผิวปากคอมีแต่เชื้อโรค
ค่ะ อา
แล้วตัวขนาดนี้กำลังเปรียวเลย
อื้อฮือ
ในหมู่บ้านผมมันวิ่งเล่นกัน ไม่เคยทันมันหรอกครับหมายังวิ่งไม่ทันมันเลย
อ่ะอันนี้จากเรื่องของตัวเงินตัวทองใช่ไหมที่ไม่ต้องถกเถียงกันว่าภายใต้กฎหมายหรือไม่อย่างไร อันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะคำว่าคุณพระช่วย เมื่อก่อนเนี่ยได้ยินเป็นแบบเป็นวลีดังๆเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริง เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชสีมานะคะทางด้านของเจ้าอาวาสเนี่ยมีการจับกุมคนร้ายที่บุกเข้าไปงัดตู้บริจาคก่อนที่จะมีพนักงานของตำรวจเนี่ยเข้ามาจับกุมคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยภายในกุฏิวัดหนองตาคงที่นครราชสีมาเนี่ยแล้วก็เป็นภาพที่ถูกเปิดเผยว่าพระเนี่ยเอาจีวรเอาเศษจีวรเนี่ยไปมัดตัวผู้ชายคนหนึ่งก็เลยเกิดข้อถกเถียงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่านายคนนี้เป็นคนร้ายค่ะไปซ่อนตัวอยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาสแล้วก็บุกเข้ามาเพื่อจะมาการงัดตู้บริจาคพอไปถึงเนี่ยสามารถที่จะจับกุมได้แล้วก็ของกลางก็คือเงินบริจาคในตู้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบงค์20มีมากกว่า 1,000 บาทที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปบริจาคทำบุญในวันพระที่ผ่านมาและปรากฏว่าเจ้าอาวาสเนี่ยท่านรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดสักหน่อยพบว่าคนร้ายกำลังงัดประตูเข้าไปงัดตู้บริจาค จากการตรวจสอบพบว่านายคนนี้ชื่อว่านายพลตระเวนลักทรัพย์ภายในวัดเนี่ยมาตลอดแล้วก็ตอนที่จับกุมเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแต่สุดท้ายต้องเอากล้องวงจรปิดทั้งเจ้าอาวาสหลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยมายืนยันว่านายคนนี้เป็นคนทำจริงๆสุดท้ายรับสารภาพ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ